การทดลองเป็นไงบ้าง
เป็นไปด้วยดีครับหัวหน้า แต่ว่าตอนนี้การทดลอง Htp900 หรือหนอนยักษ์มรณะนั้น มันยังมีขั้นตอนอย่างหนึ่ง ยังผิดพลาดอยู่ท่านหัวหน้า
คืออะไรเหรอ
ขั้นตอนที่ผิดพลาดนั้น มันใหญ่จนเกินไป แล้วมันก็ได้ออกมาจากกรงแล้วครับท่านหัวหน้า
แบบนี้มันก็ไม่ได้สิ เพราะฉันไล่แกออก
ไม่นะคะหัวหน้า
ไม่ ไม่ ไปได้โดยดี เออ ท่านหัวหน้า ท่านหัวหน้าจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ โอ้โห โอ้ย นี่พวกเราจะมาสำรวจที่ภูเขาแห่งนี้กันนะ ว่าแต่ทำไมมันมีต้นหญ้าเลยอะ โห ว่าแหละ หนอนยักษ์ 90 Htp900 มีอยู่จริง ตำนานหนอนยักษ์กันเนี่ยเหรอ ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงนะ แต่ว่าท่าทางมันน่าจะเป็นมิตรแฮะ ใช่ไหม มันไม่น่าจะเป็นมิตรนะเพื่อน แกคิดว่าอย่างนั้นแหละ ฉันก็คิดนะ แม่เป็นมิตรนะ ฉันก็คิดเหมือนกันว่ามันไม่เป็นมิตร
แต่ฉันคิดว่ามันเป็นมิตรนะ
โอ้โห เป็นมิตรแล้วแบบเนี้ย แปลงร่าง งับ โอ้ แปลงร่างเรียบร้อย โอ้โห ฆ่าเพื่อตัวเองชัดๆ เลย เย้ มันงับตัวเองแล้ว ตอนนี้เลย เฮ้ย นี่ เสื้อ เฮ้ย เสื้อ โอ้ย เฮ้ย ไอ้พวกเพื่อนนี่แล้ว โอ้ย ช่วยอะไรเลย เย้ ฟ้า โอ้ ตายเลย ชิ้นส่วนค่อยๆแยก อีกตัวหนึ่งตกลงมา โอ้ ทับบ้านคนงานของเหล่าแก๊งชุดดำ เอ๊ะ ต้องต่อสู้แล้ว เอาไว้ใครละมาตัวนี้เนี่ย ไป โอ้ย สติ๊กไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ กลับมาเร็ว เดี๋ยว yes เอาละ เฮ้ย เนี่ย โอ้ย มาต่อสู้แล้วล่ะ จะวางกี่ตัวก็ติด วันนี้ละมัน คือเตะสลาตัน เตะสลาตัน คือเตะสลาตันนะ สิ่งมีชีวิตตายหมดทุกตัว ดูสิ หนอนยักษ์ตายกันหลายตัวเลย บางตัวก็ตาย บางตัวก็ตายแบบงับกัน งับ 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 โอ้ มาเอง เรามันหัวเหื่อย งูจงอาง เข้ามา ได้จริงก็เข้ามาสิ อ้อ อ้อ โอ้ย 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 จะเล่นแบบนี้เหรอได้ ลูกเตะสลาตัน โอ้ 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 ว้าว ตรงนี้มีน้ำด้วยเหรอเนี่ย สงสัย อ่ะ กัด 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 นี่มันกำลังกัด กัด ออกไปไม่ได้เว้ย ลูกเตะสลาตัน ตาย ตายกัน โอ้ มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย อาบน้ำดีกว่า โอ๊ย จบแล้ว เออ ไปไปไป